ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกัน นะครับกับเดือนที่ดาวไปเล็งลัคนาอยู่สี่ดวงด้วยกันได้แก่ดาวพุธนะครับซึ่งย้ายประมาณต้นต้นเดือนมีนาคมแล้วก็ดาวอาทิตย์ ย้ายตามมาภายหลังประมาณกลางๆเดือนมีนาคมก็มาอยู่ร่วมกับราหูด้วยอยู่ร่วมกับเกตด้วย เป็นจังหวะและโอกาสของชาวลัคนาราศี ราศีอะไรลัคนาราศีกัน นะครับที่ชะตาชีวิตของคุณนั้นจะมีบทบาทที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม งานมีความก้าวหน้าสำเร็จขึ้น แม้งานสำเร็จแต่เงินยังไม่ค่อยได้มามากนักแต่ก็อาจจะมีรายรับจากตรงอื่นเข้ามาได้ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแล้วดาวการเงินไปอยู่กับดาวคู่มิตรด้วยอยู่กับดาวคู่ศัตรูด้วย มันหมายความว่า เมื่อได้มาแล้วถูกจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว นะครับคุณจำเป็นต้องคอนโทรลเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีแล้วก็เป็นเดือนแห่งการเดินทางจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกัน เป็นเดือนที่คุณจะต้องเดินทาง นะครับเดินทางแล้วดี เดินทางแล้วได้ชื่อเสียง เดินทางแล้วทำให้ชีวิตก้าวหน้า แต่ก็เป็นชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกันที่จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพอยู่บ้างในเดือนมีนาคม หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ มีนาคมเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดี มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ไปไหนก็จะมีแต่คนรักใคร่ชอบคอมีแต่คนอยากจะเข้ามาคุยด้วยอยากจะมาผูกมิตรด้วยนะครับ พอมาถึง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนั้นระวังบริวารจะมีปัญหา บริวารนำเรื่องจุกจิกยุ่งยากมาให้ให้ระมัดระวังเรื่องบริวารไว้นิดนึง แล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบ การงานมีความสำเร็จดีต่อเนื่อง มีความเจริญก้าวหน้าผมว่านะในเดือนเนี้ยเดือนมีนาคมเนี่ย สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยการงานดีมากเลย ดีต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ดีทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของรายรับที่โอเคพอจะเห็นตัวเงินที่จะเข้ามาแล้ว นะครับแล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ช่วงนั้นอาจจะอารมณ์หม่นๆนิดๆไม่ค่อยสบายใจหน่อยๆอาจจะมาจากเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวก็ได้ซึ่งอาจจะหมายถึงแฟนหรือคนรักกับเราแม่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไปคนละทิศคนละทางคุยแล้วแทนที่จะออกมาดีแต่เหมือนกับคุยแล้วพยายาม จะบอกว่าเธอผิดฉันถูกเธอถูกฉันผิดจึงทำให้เกิดความจุกจิกยุ่งยากใจไม่น้อยเหมือนกันนะ เนี่ยคือชาวลัคนาราศีกันนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องความรักแล้วอธิบายต่อเลยดาวไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองถึงสี่ดวงได้แก่ดาวพุธดาวราหูดาวเกตดาวอาทิตย์ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับพย-พยายามประคับประคองความรู้สึกซึ่งกันและกันให้มากๆนะ เหมือนกับมันจะมีเรื่องหึงหึงหวงหวงเรื่องไม่ค่อยสบายใจเรื่องจับผิดกันอยู่พอสมควร แล้วก็อีกในหนึ่งเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันแม่งมีเสน่ห์จริงๆมันจะมีคนมารักมาชอบอีกเผลอๆจะรู้จักกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละมารักมาชอบมาถูกใจอยากจะคุยด้วย หรือทั้งสองฝ่ายต่างมีแฟนหรือมีคนอยู่ข้างๆกายแล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกอยากจะกระเฮี้ยนกระหือรือมาทำความรู้จักกันอีก เนี่ยคือชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนมีนาคม ดูให้ดีก็แล้วกันจะบอกว่ามันสุขก็สุข happy มันเป็นเหมือนกับเออยาหอมแต่ทุกข์ก็ทุกข์เหมือนกันเพราะว่าให้คู่ให้คนรักรู้ไม่ได้นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันให้เข้าใจไว้เลยนะครับ หรืออีกในหนึ่งจะหมายคนถึงหมายความถึงคนที่เราเคยคุยอยู่ด้วย จู่ๆก็ติดต่อกลับมา ทักมาทางโซเชียล อาจจะไลน์มาหรือทักมาทาง direct message หรืออะไรก็แล้วแต่มีความเป็นไปได้หมดอ่ะ เพราะดาวมันเด่นชัดเหลือเกินไปดูให้ดีแล้วกันแล้วก็ว้าวุ่นจิตใจพอสมควรในเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ด นะครับฉะนั้นผมพูดมาถึงตรงนี้ไม่ว่าการที่มีคู่อยู่แล้ว มีผัวมีเมียแล้วมีแฟนแล้วหรือว่ายังโสดก็หนีไม่พ้นความวุ่นวายใจตรงนี้เพราะว่าดาวเล็งลัคนาอยู่สี่ดวงไอ้ที่เล็งลัคนาคือมันไปอยู่ในเรือนคู่ครองถึงสี่ดวงด้วยกัน แม่เจ้านะครับไปดูให้ดีนะครับจุกจิกใจพอสมควรเลย แต่เอาเถอะภาพรวมๆแล้วยังหาเงินหาทองได้คล่องตัวอยู่ นะอย่าไปจุกจิกอะไรกันอะไรกับมันมากเลย ยังหาเงินได้ดีอยู่ยังมีอินคัมเข้ามาอยู่ตลอด นะครับแม้แต่รายจ่ายจะจุกจิกหน่อยก็แล้วแต่แต่ว่าโดยรวมแล้วชื่อเสียงก็ดีด้วยนะชาวลัคนาราศีกันในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด สินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีนะครับ